ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 25 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะธรรมบท อุทานอิติวุตกะ สุตตันนิบาต พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 1. สรณคม ว่าด้วยการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่สาม สรณคมจบ 2. ทสสิกขาบท ว่าด้วยสิกขาบท10 ประการ 1. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ 3. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากพฤติกรรมอันมิใช่พรหมจรรย์ 4. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ 5. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาท 6. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล 7. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนางดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องบรรเลงดนตรีและดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศล 8. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ ของหอม และเครื่องลูบไล้ 9. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ 10. ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการรับทองและเงิน ทสสิกขาบทจบ 3. ทวัตติงสาการ ว่าด้วยอาการ32ในร่างกายนี้มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด และมันสมอง ทวัตติงสาการจบ 4. สมณเณรปัญหา ว่าด้วยการถามปัญหากับโสปากะสามเณร 1. อะไรชื่อว่าหนึ่ง ที่ชื่อว่าหนึ่งได้แก่ สัตว์ทั้งปวงดำรงอยู่ได้ด้วยอาหาร 2. อะไรชื่อว่าสอง ที่ชื่อว่าสองได้แก่ นามและรูป 3. อะไรชื่อว่าสาม ที่ชื่อว่าสามได้แก่ เวทนาสาม 4. อะไรชื่อว่าสี่ ที่ชื่อว่าสี่ได้แก่อริยสัจสี่ 5. อะไรชื่อว่าห้า ที่ชื่อว่าห้าได้แก่ อุปาทานขันธ์ห้า 6. อะไรชื่อว่าหก ที่ชื่อว่าหกได้แก่อายตนะภายในหก 7. อะไรชื่อว่าเจ็ด ที่ชื่อว่าเจ็ดได้แก่โพชฌงค์เจ็ด 8. อะไรชื่อว่าแปด ที่ชื่อว่าแปดได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด 9. อะไรชื่อว่าเก้า ที่ชื่อว่าเก้าได้แก่สัตตาวาสเก้า 10. อะไรชื่อว่าสิบ ที่ชื่อว่าสิบได้แก่บุคคลผู้ประกอบด้วยองคุณสิบเรียกว่าพระอรหันต์ สมณเณรปัญหาจบ 5. มงคละสูตร ว่าด้วยมงคล ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไปเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างไปทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์จำนวนมากต่างมุ่งหวังความสวัสดีร่วมกันคิดถึงเรื่องมงคล ขอพระองค์ตรัสบอกมงคลอันสูงสุดด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบดังนี้ 1. การไม่คบคนพาล 2. การคบแต่บัณฑิต 3. การบูชาคนที่ควรบูชา นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 4. การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม 5. การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน 6. การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 7. ความเป็นพหูสูต 8. ความเป็นผู้มีศิลปะ 9. วินัยที่ศึกษามาดี 10. วาจาสุภาษิต นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 11. การบำรุงมารดาบิดา 12. การสงเคราะห์บุตร 13. การสงเคราะห์ภรรยา 14. การงานที่ไม่อากูล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 15. การให้ทาน 16. การประพฤติธรรม 17. การสงเคราะห์ญาติ 18. การงานที่ไม่มีโทษ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 19. การงดเว้นจากบาป 20. การเว้นจากการดื่มน้ำเมา 21. ความไม่ประมาทในธรรม นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 22. ความเคารพ 23. ความถ่อมตน 24. ความสันโดษ 25. ความกตัญญู 26. การฟังธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 27. ความอดทน 28. ความเป็นคนว่าง่าย 29. การพบเห็นสมณะ 30. การสนทนาธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 31. การเผาผลาญบาป 32. การประพฤติพรหมจรรย์ 33. การเห็นอริยสัจ 34. การทำนิพพานให้แจ้ง นี้เป็นมงคลอันสูงสุด 35 จิตของผู้ที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว 36 จิตไม่เศร้าโศก 37 จิตปราศจากธุลี 38 จิตเกษม นี้เป็นมงคลอันสูงสุด เทวดาและมนุษย์ทำมงคลดังกล่าวมานี้แล้วไม่พ่ายแพ้ข้าศึกทั้งปวงย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน ทั้ง38ประการนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น มงคละสูตรจบ 6. รัตนสูตร ว่าด้วยรัตนะอันประณีต พระผู้มีพระภาคตรัสรัตนสูตรดังนี้ ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอให้ผู้ทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดี และจงฟังภาษิตโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นแลผู้ทั้งปวงท่านจงใคร่ครวญจงแผ่เมตตาต่อหมู่มนุษย์ด้วยเถิด มนุษย์เหล่าใดนำเครื่องเซ่นสรวงมาให้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเหตุนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าประมาท จงรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจหรือรัตนชาติที่ประณีตใดๆที่มีในโลกนี้ในโลกอื่นหรือในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนชาตินั้นๆที่เสมอด้วยตถาคตไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระศากยมุนีผู้มีพระทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมอันประณีต ไม่มีธรรมใดๆที่เสมอด้วยธรรมนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐตรัสสรรเสริญสมาธิใดว่าเป็นธรรมสะอาด ตรัสถึงสมาธิใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี บุคคล108จำพวกที่สัตบุรุษสรรเสริญซึ่งจัดเป็นบุคคลสี่คู่เป็นสาวกของพระสุคต เป็นผู้ควรแก่ทักษิณา ทานที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นมีผลมาก นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี บุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า เป็นผู้ประกอบตนไว้ดีมีใจมั่นคงหมดความห่วงใย บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าบรรลุอรหัตผล ยังถึงอมตะนิพพาน รับรสความดับสนิทแบบได้เปล่า นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี สัตบุรุษใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจ เราเรียกสัตบุรุษนั้นว่า มีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังลงดินอันไม่หวั่นไหวเพราะลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งแสดงแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะประมาทไปบ้าง ท่านเหล่านั้นก็จะไม่ถือกำเนิดในภพที่แปด นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันนั้นละธรรมสามประการคือ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลปตปรามาส พร้อมกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคได้แล้ว แม้จะมีกิเลสบางอย่างเหลืออยู่ พระโสดาบันนั้นพ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ และจะไม่ทำอภิฐานหก นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นจะทำบาปกรรมทางกายทางวาจาหรือทางใจไปบ้าง ท่านก็ไม่ปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ เรากล่าวว่าผู้เห็นบทแล้วไม่อาจทำอย่างนั้นได้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พุ่มไม้งามในป่าซึ่งมียอดออกดอกบานสะพรั่ง ในต้นเดือนห้าแห่งคิมหันตฤดู งามอย่างยิ่งฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมอันประเสริฐที่ให้ถึงนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งฉันนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ทรงประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำทางอันประเสริฐมาให้ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าใครๆได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐไว้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระขีณาสพเหล่าใดสิ้นภพเก่าแล้วไม่มีการเกิดใหม่ ทั้งมีจิตเบื่อหน่ายในภพที่จะเกิดต่อไป ท่านเหล่านั้นชื่อว่ามีเพศสิ้นแล้ว ไม่มีฉันทะงอกขึ้น เป็นปราด ย่อมดับสนิทเหมือนประทีปดวงนี้ดับไป นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี ท้าวสักกะจอมเทพกราบทูลเป็นคาถาดังนี้ ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นหรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระตถาคตพุทธเจ้า ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นหรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระธรรมของพระตถาคต ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระสงฆ์ของพระตถาคต ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอให้มีความสวัสดี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขอันยิ่งใหญ่ด้วยการเสียสละสุขอันเล็กน้อย นักปราชญ์พึงเสียสละสุขอันเล็กน้อยเพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ รัตนสูตรจบ 7. ติโรกุฑฑสูตร ว่าด้วยเรื่องเปรตที่อยู่ภายนอกฝาเรือน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้เพื่ออนุโมทนาพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐ ดังนี้ พวกเปรตพากันมาสู่เรือนของตน บ้างยืนอยู่ที่ฝาเรือนด้านนอก บ้างยืนอยู่ที่ทางสี่แพร่งสามแพร่ง บ้างยืนพิงอยู่ที่บานประตู เมื่อมีข้าวและน้ำดื่มมากมาย เมื่อของเคี้ยวของกินถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ญาติสักคนก็ไม่นึกถึงเปรตเหล่านั้นเพราะกรรมของสัตว์เหล่านั้นเป็นปัจจัย เหล่าชนผู้อนุเคราะห์ย่อมถวายอาหารและน้ำดื่มที่สะอาดประณีตเหมาะแก่พระสงฆ์ตามกาล อุทิศให้ญาติทั้งหลายที่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ว่า ขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเรา ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด ส่วนญาติที่เกิดเป็นเปรตเหล่านั้นพากันมาประชุมพร้อมกันณที่ให้ทานนั้น ย่อมอนุโมทนาในอาหารและน้ำดื่มเป็นอันมากโดยเคารพว่า เพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใดพวกเราจึงได้สุขสมบัติเช่นนี้ ขอญาติเหล่านั้นของพวกเราจงมีอายุยืน อันหนึ่งการบูชาญาติผู้เป็นทายกก็ได้ทำแก่พวกเราแล้ว และทายกก็ไม่ไร้ผล ในเปตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมการทำไร่ไถนา ไม่มีโครักกรรมการเลี้ยงวัวไว้ขาย ไม่มีพาณิชกรรมการค้าขายเช่นนั้น การแลกเปลี่ยนซื้อขายด้วยเงินก็ไม่มี ผู้ที่ตายไปเกิดเป็นเปรตในเปตวิสัยนั้น ดำรงชีพด้วยผลทานที่พวกญาติอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ น้ำฝนที่ตกลงมาในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ ย่อมสำเร็จผลแน่นอนแก่พวกเปรตฉันนั้นเหมือนกัน ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมฉันใด ทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน กุลบุตรเมื่อระลึกถึงอุปการะที่ญาติผู้ละไปแล้วเปรตเคยทำไว้ในกาลก่อนว่า ผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ได้ทำสิ่งนี้แก่เราได้เป็นญาติมิตรและสหายของเรา ก็ควรถวายทักษิณาทานอุทิศให้แก่ญาติผู้ละไปแล้ว การร้องไห้ความเศร้าโศกหรือความร่ำไห้คร่ำครวญอย่างอื่นใด ใครๆไม่ควรทำเลย เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลายก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น ส่วนทักษิณาทานนี้แลที่ตั้งไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลสิ้นกาลนานแก่หมู่ญาติที่เกิดเป็นเปรตนั้นโดยพลันทีเดียว ญาติธรรมนี้นั้นท่านแสดงออกแล้ว การบูชาญาติที่ตายไปเป็นเปรตท่านทำอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ทั้งกำลังกายของภิกษุท่านก็เพิ่มให้แล้ว เป็นอันว่าท่านสั่งสมบุญไว้มิใช่น้อยเลย ติโรกุฑฑสูตรจบ 8. นิธิกันทสูตร ว่าด้วยการฝังขุมทรัพย์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่กุฎมพีคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีดังนี้ คนเราฝังขุมทรัพย์ไว้ในที่ลึกจดถึงน้ำก็ด้วยคิดว่า เมื่อเกิดกิจที่จำเป็นขึ้นขุมทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา คนเราฝังขุมทรัพย์ไว้ในโลกก็เพื่อจุดประสงค์นี้คือ เพื่อให้พ้นจากราชภัยที่คอยคุกคาม เพื่อให้พ้นจากโจรภัยที่คอยเบียดเบียน เพื่อเก็บไว้ใช้หนี้ก็มี เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามเกิดทุพพิกภัย หรือเพื่อใช้ในเวลามีภัยอันตรายต่างๆขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้อย่างดีในที่ลึกจดน้ำถึงเพียงนั้น จะสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมดตลอดเวลาก็หาไม่ เพราะบางทีขุมทรัพย์ก็เคลื่อนที่ไปก็มี บางทีเขาลืมที่ฝังไว้ก็มี บางทีพวกนาคเคลื่อนย้ายก็มี บางทีพวกยักษ์นำขุมทรัพย์นั้นไปก็มี หรือบางทีเมื่อเขาไม่เห็นทายาทผู้ไม่เป็นที่รักขโมยขุดเอาไปก็มี เมื่อเขาสิ้นบุญขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ทั้งหมดนั้นก็พินาศหายไป ขุมทรัพย์ที่ผู้ใดจะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีลสัญญมะและธรรมะ ในพระเจดีย์พระสงฆ์บุคคลแขกที่มาหาในมารดาบิดาหรือพี่ชาย ขุมทรัพย์นี้ชื่อว่าฝังไว้ดีแล้ว คนอื่นขนเอาไปไม่ได้ จะติดตามคนฝังตลอดไป บรรดาทรัพย์สมบัติที่เขาจำต้องละไปเขาพาไปได้เฉพาะขุมทรัพย์นี้เท่านั้น ขุมทรัพย์นี้ไม่ทั่วไปแก่คนเหล่าอื่น ทั้งโจรก็ลักเอาไปไม่ได้ ผู้มีปัญญาควรทำแต่บุญที่จะเป็นขุมทรัพย์ติดตามตนตลอดไป ขุมทรัพย์นี้ให้ผลอันน่าปรารถนาทุกประการแก่เทวดาและมนุษย์ คือเทวดาและมนุษย์ปรารถนาผลใดๆผลนั้นๆทุกอย่างจะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ ความมีผิวพรรณงดงามความมีเสียงไพเราะความมีสวดทรงสมส่วนความมีรูปสวยความเป็นใหญ่ความมีบริวารทั้งหมดจะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ ความเป็นพระราชาในประเทศความเป็นอิสระ ความสุขของความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอันน่าพอใจ และแม้ความเป็นเทวราชของเทวดาในหมู่เทพ ทั้งหมดก็จะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ สมบัติของมนุษย์ก็ดีความยินดีในเทวโลกก็ดี สมบัติคือนิพพานก็ดี ทั้งหมดจะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ บุคคลอาศัยมิตรสัมปทาประกอบความเพียรโดยแยบคายก็จะเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ทั้งหมดจะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ ปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมี ปัจเจกโพธิและพุทธภูมิ ทั้งหมดจะได้ด้วยขุมทรัพย์นี้ บุญญสัมปทานี้มีประโยชน์มากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้เป็นปราชญ์จึงสรรเสริญภาวะแห่งบุญที่ทำไว้แล้ว นิธิกันทสูตรจบ 9. เมตตสูตร ว่าด้วยการแผ่เมตตา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ป่าดังนี้ ผู้ฉลาดในประโยชน์มุ่งหวังบรรลุสันตบท ควรบำเพ็ญกรณียกิจควรเป็นผู้อาถรรพ์ซื่อตรงเคร่งครัดว่าง่ายอ่อนโยนและไม่เย่อหยิ่ง ควรเป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่ายมีกิจน้อยมีความประพฤติเบามีอินทรีย์สงบมีปัญญารักษาตนไม่คะนองไม่ยึดติดในตระกูลทั้งหลาย อันหนึ่งไม่ควรประพฤติความเสียหายใดๆที่จะเป็นเหตุให้วิญญูชนเหล่าอื่นตำหนิเอาได้ ควรแผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์อย่างนี้ว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขมีความเกษมมีตนเป็นสุขเถิด คือเหล่าสัตว์ที่ยังเป็นผู้หวาดสะดุ้งหรือเป็นผู้มั่นคง ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดจงมีตนเป็นสุขเถิด เหล่าสัตว์ที่มีกายขนาดยาวขนาดกายใหญ่ ขนาดกายปานกลาง ขนาดกายเตี้ยขนาดกายผอมหรือขนาดกายอ้วน ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดจงมีตนเป็นสุขเถิด เหล่าสัตว์ที่เคยเห็นก็ดี เหล่าสัตว์ที่ไม่เคยเห็นก็ดี เหล่าสัตว์ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลก็ดี ภูตหรือสัมภเวสีก็ดี ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดจงมีตนเป็นสุขเถิด ไม่ควรข่มเหงไม่ควรดูหมิ่นกันและกันในทุกโอกาส ไม่ควรปรารถนาทุกข์แก่กันและกัน เพราะความโกรธและความแค้น ควรแผ่เมตตาจิตอย่างไม่มีประมาณไปยังสรรพสัตว์ดุจมารดาเฝ้าถนอมบุตรคนเดียวด้วยชีวิตฉะนั้น อันหนึ่งควรแผ่เมตตาจิตอย่างไม่มีประมาณกว้างขวางไม่มีเวรไม่มีศัตรูไปยังสัตว์โลกทั่วทั้งหมด ทั้งชั้นบนชั้นล่างและชั้นกลาง ผู้แผ่เมตตาจะยืนเดินนั่งหรือนอนควรตั้งสตินี้ไว้ตลอดเวลาที่ยังไม่ง่วง นักปราชญ์เรียกการอยู่ด้วยเมตตานี้ว่า พรหมวิหาร อันหนึ่งผู้แผ่เมตตาที่ไม่ยึดถือทิฏฐิมีศีลถึงพร้อมด้วยทัศนะ กำจัดความยินดีในกามคุณได้แล้ว ก็จะไม่เกิดในครรภ์อีกต่อไป เมตตสูตรจบ ขุททกปาฐะจบ